ผมแนะนำแล้วนะครับผมแนะนำให้แล้วไม่ใช่ผมบอกผ่านแล้วก็พี่อะไรนะใกล้ๆปทุมพี่อะไรนะ ติ๊งต๊อกอะไรติ๊งตองติ๊งตงอะไรนะผมอ่าน <laughs> งงพี่อะไรนะบอกหน่อยนะพี่อะไรติ๊งติ๊งตองตองอะไรอ่ะเดี๋ยวโฮปแลนด์พี่บุ๋มพี่ปุ้มค่ะเดี๋ยวแก ทรหดเหมือนกันอันถ้าคุณเห็นแสดงว่าคนอื่นก็เห็น นะผมเอาที่คนแนะนำเยอะแล้วกัน แมวก็มีนี่ไงอาหารแมวนี่ ปะจุครับปะจุปทุมครับเดี๋ยวให้อยู่คลอง10ลำลูกกาเดี๋ยวลองให้พี่หนึ่งดูให้ครับให้พี่หนึ่งลองถามให้ดูก่อน
แล้วพี่หนึ่งเขารู้ยัง
พี่หนึ่งปทุมเขายังไม่รู้ว่าเดี๋ยวโทรบอกแกให้แกดูให้หน่อย
ตื่นหรือยัง
<laughs> ปะจุนะแล้วก็ใครนะที่อยู่ปทุมอีกคนอ่ะพี่อะไรนะ ซื้อแล้วอาหารแมวซื้อแล้ว ตลกตะติ้งโหน่งเนี่ยคือตลกตะติ้งโหน่งเดี๋ยวผมดูอีกคนหนึ่งปทุมอีกคนหนึ่ง พอหมอจรบอกอยากชลบุรี ผมตอนนี้ เป็นแปลงยาวนะแปลงยาวนะเกตเวย์นะเดี๋ยวดูก่อนนะไม่มีคนดูแต่ไม่มีคนดูแลพี่แปลงยาวไม่มีคนดูแล
ดูแลทุกอย่างเพราะมันต้องมีคนดูแล
นะต้องมีคนดูแลเพราะเราให้ไม่ได้ให้ครั้งเดียว เราให้เราต้องให้ทั้งเป็นสิบสิบกระสอบเพื่อให้เขาดูแล
ต้องให้เขาไว้ไงแล้วก็เขาไปจัดการไม่ให้เราไปเดินแล้วกลับวางไม่ได้
เนี่ย
ต้องมีคนดูแลต้องมีคนรับ
ใช่เนี่ยถ้าไม่มีคนดูแลเนี่ยมันลำบากถ้าไปเราก็ต้องเดินทางไปให้อย่างเดียว นะไม่เป็นไรเดี๋ยวตรงนี้เราเก็บข้อมูลไว้ก่อนนะครับวันไหนอาจจะว่างๆพี่ท็อปว่างๆอาจจะพาไปแต่อย่างป้าจุเนี่ยโอเครับรู้เดี๋ยวให้คนไปดูแปะโทรหาหนึ่งที ติดลองตรวจลองเข้าไปดูคลอง10ลำลูกกาคลอง10ป้าจุ บ้านพักหมาจร ให้หนึ่งตรวจสอบลองถามใครหน่อยว่ารู้จักไหม แต่เราต้องตรวจสอบก่อนครับ เอเวมีคนดูแลแต่ให้แค่วันละ4 ครั้งวันละกี่ครั้งนะ วันละครั้ง มีคนดูแลใช่ไหมก็ให้วันละครั้งนะ เบอร์มีติดต่อเขาได้ไหมติดต่อเขาได้ไหมผมอยากได้ด้วยติดต่อเขา มีใครมีเบอร์เขาไหมถ้าแม่คุณรักหมาแมวอยู่แถวแปลงยาวนะครับช่วยหน่อยช่วยหน่อยเอาเบอร์ผมมาหน่อยเอาเบอร์ให้ผมหน่อยเดี๋ยวผมโทรคุยเขานิดหนึ่งนะครับเรื่องให้ไม่มีปัญหาเราซื้อมาอยากให้หมาทานอยู่แล้วนะครับเรื่องให้ไม่มีปัญหาเพราะเราไม่ได้มอบเงินเราไม่กลัวอะไรอยู่แล้วเพราะว่าเงินเนี่ย มันอยู่ที่สินค้าหมดแล้วนะครับเราอยากจะได้ให้อาหารไปอาหารเนี่ยถามว่าเอาไปจำหน่ายได้ไหมทำได้แต่ผมคิดว่าเขาไม่ทำกันหรอกนะครับนะบางคนรักหมาเขาเข้าไปดูแลแต่ถ้าเป็นผลพวงอะไรกันแล้วแต่อันนั้นคือคนละเรื่องนะครับอย่าให้เห็นเป็นตัวเงินถ้าเป็นตัวเงินความโลภมันจะครอบงำนะครับจิตใจดีมันจะหายไปนะครับถ้าเห็นตัวเงินเมื่อไหร่นะครับ ใช้อาหารเยอะใช่ใช้อาหารเยอะก็บอกผมไปที่พุทธมณฑลมาแล้วไปดูที่พุทธมณฑลมาแล้วนะผมเห็นมาแล้วนะถามว่ามีคนให้เยอะไหมเยอะนะครับแต่อย่างว่านะครับเขากินกันเยอะมีหุงข้าววันละหลายหม้อนะเอาข้าวสารไม่ให้เอาโครงไก่ไปให้อะไรไปให้นะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะปัจจุนางสัตว์โอเคเดี๋ยวให้คนตรวจสอบให้หนึ่งตัวยังติดยัง ปัจจุบ้านพักหมาจร ลำลูกกาคลอง10ให้พี่หนึ่งดูให้หน่อย น้องเสือปทุมอ้าวหนูน้องเสือใช่ไหมแล้วก็เท่อะไรตลกตาติ้งโหน่งหนองเสือปทุมด้วย ให้พี่หนึ่งดูหน่อยสองที่ สองที่สองที่ สองที่สองที่ นะ เป็นอาหารเนาะ ไม่ต้องกลัวอย่าง เกตเวย์เนี่ยโอเคนะพี่ท็อปบอกว่าถ้าไม่มีคนดูแลมันจะลำบากแต่ถ้าคนมีคนดูแลใครมีเบอร์ส่งมาหน่อยส่งมาหน่อยเดี๋ยวดูให้ส่งมาหน่อยส่งมาหน่อย ผมอยากคุยกับเขาหน่อยนะครับ สัมภาษณ์แป๊ะหน่อยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวเอาเรื่องสุนัขก่อน ผมพูดนะคือจากใจคนที่ไม่ได้รักสุนัขแบบหัวปักหัวปั๊มรักผมรักแบบมีเหตุผลนะครับ นะผมเพราะว่าผมไม่ได้รักสุนัขมาตั้งแต่เกิดผมเพิ่งมารักสุนัขว่าเจอเปลี่ยนนายนี่เองผมพูดเต็มปากใครจะด่าผมด่ามากก็ไม่ว่ากันผมเคยพูดในไลฟ์แล้วว่าผมไม่เคยเลี้ยงหมาผมไม่อยากเอาชีวิตใครมาพัวพันกับตัวเราเรายังดูตัวเราไม่ดีเลยจะไปดูเอาชีวิตคนอื่นมาดูแลทำไม ยังไม่รับใช่ไหมโอเค นะ แต่ถึงบอกว่า ถ้าใครมีอะไรแนะนำมาแนะนำช่วยกันแนะนำนะครับแต่อย่าบอกว่าต้องไปไม่ได้เราไปไม่ได้เราต้องตรวจสอบก่อน โอเคน้องหมาน้องแมวนะโอเคจัดให้ผู้ถูกให้เป็นอาหารที่ที่สุดใช่อาหารที่ที่สุด นะผมบอกแล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะโอ้ยผมไม่เอาแล้วครับผมไม่ทำผมไม่ทำผมรักหมารักแมวแต่พอเห็นตัวเงินแล้วมันอาจจะเปลี่ยนไปผมบอกว่าอะไรก็แล้วแต่มันจะง้างใจได้ไม่ได้ดีเท่าเงินนะครับมันทำให้ทุกคนเปลี่ยนได้จากคนดีๆพอมีเงินเข้ามานะครับความรู้สึกมันจะหายไป ความที่เราเป็น ความเป็นมนุษย์ของเราจะมานะครับนะ ก็คือความโลภนะครับนายยอดว่าไงจ๊ะ ว่าไงจ๊ะพูดอยู่พูดอยู่พูดอยู่ ป้าไหนป้าไหน เอาให้เบอร์มาในป้าอะไรป้าอะไร บอกหน่อยบอกหน่อยเบอร์ป้าอะไรจ๊ะเบอร์ป้าอะไร ป้าอะไรบอกชื่อด้วยดิป้าคือที่ไหนที่ไหน ที่ไหนที่ไหนให้เบอร์ป้ามาเมื่อกี้ที่ไหน จะพูดทำไมเพจหมาหมาเอ้ามันเรื่องของผมอะผมจะพูดกับเรื่องของผมอะ คุณเป็นอะไรเนี่ยคุณเพจหมาหมา คุณผมไม่ได้ไปให้คุณแล้วกันนะคุณเพจหมาหมาผมไม่ได้ไปให้คุณแล้วกันผมจะพูดก็เรื่องของผม ผมจะพูดก็เรื่องของผมทำไมอะคุณเดือดร้อนอะไรคุณเพจหมาหมาคุณเดือดร้อนอะไร คุณเพจหมาหมาพูดแล้วคุณเดือดร้อนอะไรเข้ามาแล้วถามหน่อยอ่ะคุณช่วยตอบผมหน่อยผมพูดมันพูดก็เรื่องของผมผมพูดด้วยเหตุและผลทำไม เนี่ยพูดทำไมซื้ออาหารเมนไปให้ก็จบเอ้าพูดให้ฟังทำไมคุณเดือดร้อนเหรอคุณดิ้นเหรอ นี่ไอ้คุณเข้ามาตอบผมหน่อยคุณเพจหมาหมาเนี่ยเข้ามาหน่อย เข้ามาหน่อย พูดก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรทำไมมันเกี่ยวอะไรเรื่องมาพูดถึงเรื่องเงินคืออะไร คืออะไรคุณดิ้นเหรอ อย่าดิ้นดิไม่เอาดิถ้ารักหมาจริงอย่าไปดิ้น ผมพูดป้องกันผมพูดเพื่อป้องกันไม่อยากให้ใครคิดแบบนั้น นะ ไม่เขาเป็นเพจเขาเป็นเพจเขาเป็นเพจ เขาเป็นเพจ เขาเป็นเพจเขาอยู่ในแอปฟ้าเขาเป็นเพจเขาชื่อเพจหมาหมา เขาเป็นเพจนะไม่เป็นไร ไม่ ผมไม่ได้ใจร้อนผมไม่ได้ผมใจเย็นอยู่แล้วไม่ผมไม่อยากให้ดราม่าแต่ผมพูดให้ฟังเพราะว่า พี่สัน นะครับ อยู่ในเพจอยู่ในเพจ นี่ครับเพราะเขาไม่คือเขาไม่ได้ไปให้เขาหรือเปล่าไม่รู้ นะไม่ได้ไปเขาโพสต์ในเพจเขาหรือเปล่าอันนั้นคือแล้วแต่ นะ ให้อาหารที่สุดแต่ผมบอกเลยไงก็กลัวไงผมพูดไงผมป้องกันไงป้องกันไม่อยากให้ใครทำตามผมพูดแนะนำให้คนอื่นผมก็พูดไปเรื่อย ใช่ ปล่อยผมปล่อยอยู่แล้วนะอารมณ์เสีย <laughs> ไม่อารมณ์เสียไม่อารมณ์เสีย เขาไม่ปวดหรอกนะครับแต่เขาน่าจะมีอะไรต่ออะไรเขาเนี่ยปล่อยเขา ไม่บล็อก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 เพราะว่าเป็นนายเนี่ยเป็นคนเป็นหมาที่ต่อยอดให้กับหมาจรเยอะมากนะครับแม่เขารักเขานะครับเป็นหมาจรที่เขาวิ่งตามเป็นหมาจรที่เขาทำเพื่อนะครับทำเพื่อหมาตัวอื่นแล้วก็ทำเพื่อมนุษย์ด้วยนะครับ หนอเข้าไปป่วนนะโอเคปล่อยเขานะ เหมือนทำเพจไว้สำหรับใครที่แบบว่าเข้ามาถูกใจเฮ้ยอยากจะบริอะไรเงี้ยแล้วก็เข้าไปทักเขาพวกนี้เพจพวกนี้มี ดีแล้วโอเคนะ มีแค่ ทำไม แล้ว เฮ้ยบัตรอยู่ไหนวะ อยู่นี่เนี่ย
ชั่วโมงครึ่งแล้วก่อนชั่วโมงครึ่ง
ไปผ่าน ไม่ต้องสนใจไม่ไปแล้วล่ะน่าจะไม่อยู่แล้ว
ติ๊บมาตรงนี้ ติ๊บ
ไปแล้วล่ะปล่อยเขา
มาตรงนี้ รอแม่ตรงนี้
วันครับรับอาหารบอกขยับแปลงยาวโอเคแป๊ะจดเบอร์นี้หน่อย จดเบอร์นี้หน่อย นี่เห็นไหม ผมไม่ใช่ไม่ช่วยนะครับข้อมูลผมเอาข้อมูล083แป๊ะ
เอาน้ำให้แม่กินบ้างไป
097 8795กดโทรไว้ก่อนเดี๋ยวไปคุยเอง95เดี๋ยวค่อยไปโทร เนาะ เราอุตส่าห์พูดเพื่อป้องกันคุณทำเพจหมาคุณก็ต้องระวังเรื่องนี้ด้วยนะเพราะว่ามันนะ เอาพุทธมณฑลผมไปมาแล้วผมไปพุทธมณฑลมีคนส่งมา พุทธมณฑลไปมาแล้วพุทธมณฑลไปแล้วนั่นเถื่อนพอใจเย็นพูดอะไรใจเย็น นะเนี่ย เราพูด
ด้วยในหัวใจด้วยนะหวยลาวว่า
เราพูดเพื่อป้องกันอย่าให้เขาทำเราไม่ได้บอกว่าแนะนำให้เขาทำอย่าไปทำนะครับเพราะมันผมเอาประสบการณ์จากตัวผมเองมาเล่าคือหมาถูกคนเนี่ยไปกินไก่เขาแล้วคนใช้มีดอ่ะ ฟันที่ปากเขาแหว่งเลยเปิดระดมทุนรักษาเชื่อไหม เป็นแสนได้เป็นแสนเกือบ200,000มั้งพอเสร็จปั๊บ มูลนิธิหมาเข้ามาคนจับตาดูนะเขาก็ลงรายละเอียด ว่า อันนี้เล่าให้ฟังนะเขาก็ลงรายละเอียดว่ามีค่าน้ำมันรถพาไปนู่นนี่นั่นเขาเลยบอกเอามาเกี่ยวค่าน้ำมันอะไรและค่ามาอาหารหมาของคุณคืออะไรเนี่ยกลายเป็นดราม่า เขาก็เอา เรียกร้องให้โอนเงินทั้งหมดอ่ะเข้าไปที่มูลนิธิ Watch Dog Thailand อะไรประมาณนี้หรือเปล่าว่าเป็นมูลนิธิไม่ใช่ Watch Dog Thailand มูลนิธิของหมาน่ะ มูลนิธิของหมาไม่ใช่ Watch Dog Thailand แต่ Watch Dog Thailand เขาก็ดูแลอยู่นะครับ ก็เลยกลายเป็นดราม่ากระแสดราม่ากันนะครับโหโดนโจมตีมากผมก็ให้กำลังใจบอกว่าจริงๆแล้วเราก็ไม่น่าเอาไปลงหรอกนะว่า อะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยนะ เราไม่น่าเอาไปของเขาหรอกรถส่วนตัว สองมือมึงใช้กูเข็นอะไรแปะ ไปดิไปดิเดี๋ยวเคเอาคู่ไป นี่ครับผมใช้คนป่วยครับคนป่วยนี่คนป่วยฝากดูแลคนป่วยเลยนะ สองมือแล้วยังต้องเข็นอีกครับ สุดยอดจริงผม โอเคป้าจูนะป้าจูนะแล้วก็ จดไปแล้วสำหรับที่ดูแลบ่อขยะนะเดี๋ยวผมจะสอบถามเขา นะจ๊ะ ไป เฮ้ยล่วง โอเคส่งมาเลยครับส่งมาเลยเดี๋ยวผมดูให้เดี๋ยวผมดูให้ ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวผมดูให้เดี๋ยวผมดูให้ อ้าวลูกชายมาครับลูกชายมาลูกชายมา ลูกชายมาลูกชายมา ลูกชายมาลูกชายมานี่ลูกชายคุณมาแล้ว เอายัง ชายลูกชาย ก็ผมเข็นรถด้วยนะเนี่ย มีใครมากกว่านี้ไหม ลากรถด้วย ไล่ด้วย มีใครมากกว่านี้ไหม
ตัวเดียวแหละ แกเลยตัวเดียว ตัวนั้นตัว
ทำเงิน <laughs> แม่เหล็กเดือนนี้ มาแล้วครับลูกชายมาแล้ว
มันไม่กินนะ มันไม่กินนะไม่ได้กินนะเพราะว่าให้ดมดม
มาคุมงานคุมงานคุมงาน ต้องพรมน้ำมนต์กันหน่อย นี่ครับขึ้นรถแล้วขึ้นรถแล้วนะครับ100กระสอบกับอาหารแมว20แล้วกับ120กระสอบนะครับของหมา101แมว20นะครับเรียบร้อยนี่มาแล้วดูชายขึ้นมา ไอ้หนู นี่หนูมาแล้วหนู นี่ครับ เขามาคุมงานครับเขามาคุมงานเขาเป็นคนสั่งซื้อนี่ <laughs> คุมงานคุมงานคุมงาน ลูกชายคุณมาคุมงานครับนี่ครับเราเอาไว้เพื่อนๆเขา เอาไปเพื่อนๆเขานะครับเอาไปเพื่อนๆเขา เนาะ เจ้าของบริษัท อันนี้ลูกน้องอันนี้ลูกน้องครับลูกน้องลูกน้อง ลูกน้องนี่เจ้าของเจ้าของ เมื่อคืนไม่สนิทครับไม่สนิทมีปลุกแต่นอนนะครับ นี่ครับ ทำบุญเยอะครับเป็นนายทำบุญเยอะจนเขากลับมาเดินได้บอกนะครับไม่คาดหวังเราไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับไม่คาดหวังเราจะไม่ผิดหวังแน่นอนสิ่งที่พี่ท็อปพูดนี่คือเป็นเรื่องจริงนะครับเพราะเราไม่ได้คาดหวังและเราก็จะไม่ผิดหวังนะครับนี่ครับนะเขาเดินได้เนี่ยเขาเดินได้นะเขายืนได้แล้วเขาไม่ต้องลากขาไม่ต้องใช้ล้อลากล้อรถลากที่ทุกคนไม่ใช่น้องโยนะครับไม่ใช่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 คุณนวลนิชาไม่ใช่น้องโยนะครับเขาคือเปลี่ยนนายนะครับอย่าไปพูดถึงอดีตนะครับผมเคยพูดไปแล้วว่าอดีตที่ขมขื่นนะครับปล่อยลืมมันไป
ชื่ออะไร โยกัง
ยก
โยกัง
หันสักนิดไหม <laughs> เปลี่ยนนาย เปลี่ยนนายยังไม่อยากจะหันเลยจะโยกัง <laughs> นายนี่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 นะมองเขาหน่อยใครชื่อโย <laughs> ไปครับ อดีตนะอดีตที่มันผมว่าน่าจดจำไหมอยู่ตัวคนเดียวมันเป็นประสบการณ์ดีกว่า นะครับ อยู่ตัวเดียวนะครับป่วยคนเดียวรักษาตัวเองนะครับน่าจดจำ เขาไม่ใช่โยกังทุกวันนี้เขาคือเปลี่ยนนาย นักวิ่งสี่ขานะครับเพื่อมา ให้ทุกคนรู้จักนะครับโครงการสัญญาไม่ทอดทิ้งนี่ครับ ผมเองอย่าไปเรียกอย่าไปเรียกไม่พี่ผมไม่เคยเรียกแล้วผมเรียกเพื่อน ไอ้หนูไอ้หนูพี่ได้เรียกไอ้หนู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  เดี๋ยว ส่งมาส่วนตัวนะปะจุส่งเบอร์ปะจุมาส่วนตัวแล้วก็ เขาบอกมีคนดูแลพี่แปลงยาวมีคนดูแลเราค่ายเบอร์มาอยู่ผมให้แป๊ะจดไปแล้วเดี๋ยวถามแก แต่เขาให้อาหารเขาบอกให้อาหารวันละมื้อ เพราะอาหารเขาไม่มีเป็นเกาะถ้าบ่อขยะหมาจร
จะมีคนดูแล
ครับแต่มีคนดูแลคือเขามาให้วันละมื้อเพราะว่าเขาอาหารเขาไม่มี
แล้วไม่มีคนรับอาหารบ้าง
ใช่ใช่เนี่ยเดี๋ยวเราลองโทรถามเขาเพราะว่าให้มีคนให้เบอร์มาเป็นผู้หญิงครับเบอร์ป้า นะไม่เครียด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 
เฮ้ยไอ้ ข้าวปลายไปซื้อได้ที่ไหนอาจารย์
เข้าไป
แจ็ค
ต้องลงสีป่ะอาจารย์
อาจารย์แจ็ค
ใบข้าว
ข้าวปลายอ่ะข้าวหักครึ่งมันซื้อได้ที่ไหน
เยอะแยะไปร้านข้าวอ่ะมีขายหมดอ่ะข้าวหัก
ใบข้าวนะเพราะว่าเขาซื้อไปไก่
ทำไม
เขาจะไปต้มให้หมากินไงเพราะว่าบางทีเขาต้อง
ใช่หมาพวกเนี้ยมันกินก็ไม่เกิน2 อาทิตย์
วันนั้นเราไปซื้อที่ไหนพี่อ้วน ที่เราไปจำได้ไหมที่เราที่ลงสีใช่ไหม ข้าวใช่ไหมปลายข้าวอ่ะ ที่ไม่ ที่ ไอ้ท่านป่ะที่ เราไปซื้อข้าวไปให้ไหนที่พนมอ่ะใช่แค่นั้นใช่ข้าวหักป่ะ
ไม่ที่ซื้อลงสีอะเหรอ ลงสีแล้วแมว
ท่าอ่านป่ะ เส้นบางวัว บางวัวท่าอ่านอ่ะ
ข้าวไปข้าว
ที่ซื้อไปให้หมาที่พนมอ่ะพี่ที่โต๊ะประกันจ้าเชิญเลยจ้า
อ๋อบ้านหลังนั้นน่ะเหรอ
ระวังนะครับระวังครับโอเคระวังโดนระวังปีหน่อยนะ
มาช่วยพี่เขาหน่อย
แถวกิ่งแก้วนี่ก็มีร้านขายข้าวสารอ่ะ เราเขาซื้อแล้วค่ากระสอบ
นั้นลูกพี่ซื้อหลายกระสอบฮะ
อ๋อบ้านนั้นวัน นั้นน้ำท่วมใช่ป่ะ เชื่อไหมเขาที่พนมอ่ะ
ใช่ครับ <laughs> หมาตัวนี้ นี่
ไม่กินหรอกครับพี่
เก่ง
อย่างเดียว
ใครครับเปลี่ยนนายจัดมีตติ้งเพื่อนวันนี้ไม่ได้จัดครับคุณ
ไอ้ถัง
เอา ได้ครับ
ครับต้องกินน้ำแข็งที่ชอบเลย ร้อน
ฝึกเชื่องเลยยัง
ยังครับเพราะว่าเป็นหมาจร ครับผมเพิ่งมาเจอเขาได้ 3 เดือน
อ๋อมีไม่ต้องห่วงนะฮะให้เธอจบเป็นนายเขาทำให้รู้จักเรื่องราว
เขามาหาก็เลยเลี้ยงเอาไว้
อยากกอดจังอยากกอดจังอยากกอดจังเปลี่ยนเลย ใช่ค่ะเส้นบางวัวท่าอานใช่ใช่เส้นบางวัวท่าอานครับไปข้าวไปลงสีวันนั้นเราไปซื้อไปข้าวบางวัวเส้นอยู่แถวบางวัวครับที่เราไปซื้อครับ ไปลงสีที่พี่เคยเข้าไปซื้อครับจำได้อยู่ โอเคบอกขยะนะทุกคน เข้ามาได้เข้ามาเอาลงเขาอยู่เข้ามานะ
นั่งได้ลูกนั่ง
<laughs> มานั่งได้มานั่งได้ไม่กัดครับไม่กัดเป็นนายไม่กัดมานั่งลงมา
ได้เลย
นาย เดี๋ยวมองกล้องเขาหน่อย นะ นะครับ ระวังครับระวัง <laughs> เสียวเหมือนกันเสียวเหมือนกันเสียวเหมือนกัน
ไม่จับนี้ไม่เป็นไรหรอก
ครับ ถ้าดึงไงถ้าดึงไม่ได้เลยดึง เสียวเหมือนกันเสียวเหมือนกันเห็นเขาแบบงงๆตกใจเหมือนกันนะ แป๊ะไปขับขยับรถไงแป๊ะขยับรถมาใกล้ๆไง ลงใจด้วย ดาราสูงเนาะดาราสูงเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมติดต่อป้าจุกับบ่อขยะก่อนส่วนอะไรตลกตาติ้งโหน่งอะไรเนี่ยเดี๋ยวเขาอยู่หนองเสือ นะครับเดี๋ยวให้พี่หนึ่งดูนะป้าจุเนี่ยให้พี่หนึ่งดู จะโทรถามแป๊บนึง เฮ้ยแล้วจะยิ้ม ของใคร เฮ้ยอย่ากินหวานดิ <laughs> ซื้อของครับมาซื้ออาหารไปเลี้ยงเพื่อนเขา วันนี้เราจะไปเลยไหมพี่หรือเรื่องไงเดี๋ยวดูก่อน
ไม่ที่ไหนก่อนอ่ะ
แปลงยาวต้องโทรก่อนไหม
แปลงยาว
ครับแปลงยาวฉะเชิงเทรา
แปลงยาวโอ้โหเกือบร้อยเป็นร้อยโล
เกือบ90 70 90ประมาณ90 โลนะแปลงยาวแต่บ่อขยะ
ลองโทรเช็คก่อน
ครับเดี๋ยวให้แป๊ะโทร ส่วนปทุมนี่ไม่มีปัญหาแค่นี้เองนะครับเดี๋ยวดูนะครับเดี๋ยวโทรเช็คก่อนเดี๋ยวให้แป๊ะมาก่อนให้แป๊ะโทรเช็ค แต่เขาลงไม่ได้นะครับเป็นเพื่อนกันจริงแต่ไม่สนิท นะครับแต่ไปก็คงดูอยู่บนรถนะครับเป็นนายคงลงไม่ได้ นะครับเดี๋ยว <laughs> เจอเพื่อนลุม <laughs> เดี๋ยวน่าจะเก็บเดี๋ยวจะอาจจะเก็บไปสักถุงนึงนะเดี๋ยวดูก่อนที่ออฟฟิศมีไหมอาจจะไปให้เพื่อนๆหน้าเซเว่นหน่อยอาจจะสนิทกันบ้าง เพื่อนๆหน้าเซเว่นนะนอนตากแอร์อย่างเดียวแต่ไม่รู้มีอาหารกินหรือเปล่า ระวังระวังระวังเรามองเขาอยู่เรามองอยู่ไม่ต้องห่วง เรามองอยู่นะ เพื่อนไม่สนิทใช่มีเพื่อนแต่ไม่ค่อยสนิท <laughs> เพื่อนจะลุมอยู่เรื่อยนะฮะเราเป็นคนน่ารักนะเพื่อนลุม นาย ครับ เพราะโซดาครับอาจารย์ขอโทษ เหรอครับโทษครับอาจารย์
เดี๋ยวผมกดแล้วเดี๋ยว
ครับ อ๋อหล่อตลอดขอบคุณครับ โอ้โหพี่โลกไกลไป พิมพ์ไปโพสต์ไปนะครับถ้าเราไม่ได้โพสต์ด้วยตัวเองเราโพสต์ให้คนอื่นยังไงคนก็เชื่อนะครับเราถ้าเราโพสต์ด้วยตัวเองมันจะต้องตรวจสอบแต่ถ้าเราโพสต์ให้คนอื่นโพสต์เพื่อประโยชน์ของคนอื่นนะครับยังไงคนก็เชื่อนะครับเพราะเราทุกคนมีพิจารณาแล้วแต่ละคนอยู่แล้ว ลองดูนะครับพิษณุโลกหรือว่าที่ไหนที่มันห่างๆลองดูอย่างพี่เป้เนี่ยมีแต่คนโพสต์เยอะนะครับแก คนรู้จักเยอะอยู่แล้วไม่ต้องห่วงเพราะว่าแกไม่ได้โพสต์ด้วยตัวเองแกโพสต์คนอื่นแกทำให้เห็นว่าแกทำจริงๆนะครับพอทำจริงๆเนี่ยแล้วคนอื่นก็จะเล็งเห็นพอเล็งเห็นปั๊บเขาก็จะช่วยกันนะ สู้ๆไม่สู้ ไม่สู้ เฮ้ยไม่ใช่ ง่ายสุดกับผมอะโซดาอาจารย์ได้แล้วครับได้ปะ
ยังไม่เปิด
อ๋อโอเคเดี๋ยวไปเจอกันเดี๋ยวผมขออนุญาตโทรหา ป้าจุก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันเป็นนายขึ้นรถแล้วสวัสดีครับ